สวัสดีค่ะ พบกับ Hora Time ได้เวลาทำนายดวงของคุณสำหรับการทำนายดวงนี้ เป็นการทำนายตามดาวจร ไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะทำนายตามลัคนา หากท่านไม่ทราบลัคนา ก็สามารถฟังได้ แต่อาจจะไม่ตรงเท่าลัคนาค่ะสำหรับเดือนนี้ ดวงจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันค่ะสำหรับการทำนายในวันนี้เป็นของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนจะเป็นเดือนที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู
ครับผมต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากจริงๆ คือมันมีดาวสำคัญหลายดวงเลย ที่จะย้ายเข้ามาในราศีธนู ซึ่งเป็นเรือนที่เรียกว่าตนุ หรือก็คือตัวตนของชาวธนูโดยตรงเลย
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดนะ คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวธนูเองเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิ
ปัตตนิก็คือเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะงั้นเดือนนี้เนี่ยจะมีเรื่องราว มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนมาก
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องสำคัญที่สุดของทุกคนก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรื่องการงาน
ได้เลยครับสำหรับเรื่องการงานเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธ แล้วก็มีดาวอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในช่วงต้นเดือนก่อนเลยนะฮะ ประมาณวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเรือนที่ชื่อว่าวินาศ
โห พอได้ยินคำว่าวินาศนี่ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ มันจะแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะ
เออเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หลายคนจะกลัวคำนี้ แต่จริง ๆ แล้ววินาศไม่ได้แปลว่าพังเสมอไป ในทางโหราศาสตร์ วินาศยังหมายถึงเรื่องเบื้องหลัง สิ่งที่ซ่อนไว้ หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่อเจรจาอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในช่วงนี้ หรืออาจจะได้ทำงานเบื้องหลังไปก่อน งานยังไม่ถูกเปิดเผย
เหมือนเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวเงียบๆสินะคะ
ใช่ครับ ต้องระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดนิดหน่อย แต่ว่ามันมีดาวอื่นเข้ามาช่วยครับ ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย ดาวอังคารจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเลย
ดาวอังคาร ดาวแห่งพลังงานและการต่อสู้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พออังคารเข้ามาปุ๊บจะทำให้ชาวธนูเนี่ยกลับมามีพลัง มีความกระตือรือร้นสูงมาก
อ่าฮะ
เหมาะมากกับการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าถ้ามีการแข่งขันอะไรเนี่ยก็จะมีพลังสู้เต็มที่เลย
ดีเลยค่ะ เหมือนได้เติมพลังเข้ามาในช่วงที่งานอาจจะยังดูนิ่ง
ใช่ครับ แล้วพอมาถึงกลางเดือนนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป คราวนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาอีกดวง
ๆ โอ้โห ดาวอาทิตย์นี่คือความโดดเด่นชื่อเสียงเลย
ชัดเจนมากครับ ช่วงนี้จะเสริมความโดดเด่นแบบสุดๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีขึ้น อาจจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ได้รับคำชมจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย
แปลว่าครึ่งเดือนหลังนี้คือช่วงขาขึ้นของเรื่องงานเลย
เป็นช่วงที่รุ่งโรจน์มากครับ แล้วพอมาถึงปลายเดือนอีกนิดนึงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธที่เคยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยก็จะย้ายกลับเข้ามาทับลัคนาด้วย
โอ้ เหมือนทุกอย่างที่ติดขัดก็กลับมาคลี่คลาย
ใช่เลยครับ การเจรจาการเซ็นสัญญา การเดินทางเรื่องงานทุกอย่างจะกลับมาโดดเด่นและทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆด้วย
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ พอการงานดีแล้วเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างคะ สอดคล้องกันไหม
สำหรับเรื่องการเงิน ต้องบอกว่าภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเลยนะ เพราะว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน หรือกระดุมพระเนี่ยยังอยู่ในเรือนการเงินของตัวเองอย่างมั่นคง
อืม เหมือนมีฐานที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ คือการเงินยังเป็นระบบระเบียบดี มาจากความอดทน ความพยายามที่ทำมาตลอด
แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษในเดือนนี้ไหมคะ
มีครับ ก็คืออิทธิพลจากดาวอังคารที่เข้ามาทับลัคนานั่นแหละฮะ ตั้งแต่วันที่ หก เป็นต้นไป อาจจะทำให้มีการใช้จ่ายที่รวดเร็วขึ้น กล้าตัดสินใจลงทุนมากขึ้น
อ่า ต้องมีสตินิดนึง
ใช่ครับ แต่ข่าวดีคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมไป ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภหรือลาภะเนี่ย จะย้ายเข้ามาทับลัคนา
โห ดาวศุกร์มาเองเลย
ครับผม พอศุกร์เข้ามาจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทางเลยครับ มีเกณฑ์ได้เงินจากเสน่หา หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้การเงินนี้คล่องตัวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย
งั้นก็สบายใจได้เลยเรื่องการเงิน
สบายใจได้เลยครับ โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลัง
พอพูดถึงดาวอังคารที่เข้ามาให้พลังงานเยอะๆแบบนี้ เรื่องสุขภาพต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ต้องระวังเลยครับ เรื่องนี้ข้อดีคือร่างกายจะมีพลังงานสูงกระฉับกระเฉงมาก
ค่ะ
แต่ข้อควรระวังคืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆครับ การหกล้มของมีคมบาด
อืม
หรือบางทีความใจร้อนของเราเองเนี่ยแหละ ที่อาจจะทำให้เจ็บตัวได้ รวมถึงอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติ
ก็คือต้องใช้พลังงานไปในทางที่สร้างสรรค์ อย่าใจร้อนเกินไป
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงคือ ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายไปอยู่เรือนปัตตนิ อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าจากการเข้าสังคม หรือดูแลคนอื่นเยอะเป็นพิเศษ ก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนให้ดีๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะโดดเด่นมากๆในเดือนนี้ดีกว่าเรื่องความรักค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นไฮไลท์เลย คือในช่วงต้นถึงกลางเดือนก่อนนะฮะ ประมาณวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ครองด้วยเนี่ย จะยังอยู่ในเรือนวินาศ
อ๋อ ก็จะคล้ายๆกับเรื่องงานเลย
ใช่ครับ ความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องที่ยังไม่เปิดเผยต่อกัน หรือคู่ครองอาจจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่น
แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือน
ปลายเดือนนี้เปลี่ยนเลยครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักโดยตรง เข้ามาทับลัคนา
มาแล้ว
มาแล้วครับ ช่วงนี้เสน่ห์จะดึงดูดใจเป็นพิเศษเลยนะ สำหรับคนโสด นี่คือมีโอกาสได้พบรัก หรือได้รับความสนใจจากคนรอบข้างแบบเยอะมาก
น่าตื่นเต้นมากค่ะ
แต่ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของเดือนนี้จริง ๆ เนี่ย คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ดาวพฤหัสครับ ดาวประจำตัวของชาวธนูเอง จะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิ หรือเรือนคู่ครองอย่างเต็มตัว
อันนี้คือเรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่มากครับสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือกันและกัน อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน
แล้วสำหรับคนโสดล่ะคะ
คนโสดนี่คือจังหวะทองเลยครับ มีโอกาสสูงมากที่จะได้พบคนที่ดี มีเกียรติ เข้ามาเป็นคู่ครอง หรืออาจจะเป็นคู่ที่ต้องมาร่วมงานร่วมลงทุนกันก็ได้
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องโชคลาภล่ะคะ มีโอกาสเสี่ยงโชคอะไรบ้างไหม
มีเลยครับ ชัดเจนมากช่วงปลายเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไป ที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภย้ายเข้ามาทับลัคนาเนี่ยแหละ
อืม
เป็นช่วงที่โชคลาภโดดเด่นมาก อาจจะได้ลาภเป็นเงินทองของสวยงาม หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น มีโอกาสเสี่ยงโชคมากขึ้นครับ
แล้วอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ล่ะคะ ช่วยเสริมเรื่องนี้ไหม
ช่วยครับ ดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาตั้งแต่วันที่ สิบหก เนี่ย อาจจะทำให้ได้รับเกียรติยศ ชื่อเสียง หรือโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ ซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นโชคลาภทางสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกัน
สุดยอดเลยค่ะ งั้นถ้าให้สรุปเรื่องที่ดีเด่นที่สุดสำหรับชาวลัคนาธนูในเดือนธันวาคมนี้ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
มีสองเรื่องหลักๆ ที่เป็นไฮไลท์เลยครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องความสัมพันธ์และหุ้นส่วน อันนี้คือที่สุดแล้ว จากการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนปัตตนิ มันจะทำให้ชีวิตคู่ครอง หุ้นส่วน ความร่วมมือต่างๆ ขยายตัวไปในทิศทางที่ดีมากๆ ตลอดทั้งปีหน้าเลย
เป็นการเปิดศักราชใหม่เลย
ใช่ครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องความสำเร็จและชื่อเสียงส่วนตัวนี่แหละครับ จากการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาทับลัคนา จะนำความสำเร็จเกียรติยศมาสู่ตัวตนอย่างเด่นชัดมากในช่วงครึ่งหลังของเดือน แล้วก็จะได้รับความเชื่อมั่นจากผู้คนรอบข้างด้วย
ฟังดูแล้วเป็นเดือนที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ มีทั้งความสำเร็จส่วนตัวแล้วก็การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย
เป็นการปิดท้ายปีที่สวยงาม และเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ทรงพลังมากครับสำหรับชาวลัคนาธนู
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการทำนายที่ละเอียดและเห็นภาพชัดเจนขนาดนี้
ยินดีมากครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใคร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ